สวัสดีครับผู้ชมครับต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการเพลงฮอต
เพลงฮิต
วันนี้บอกเลยว่าแต่งตัวดีขนาดนี้ครับเพราะว่าเรามีโชว์พิเศษมาฝากคนดูด้วย
อ่าไปเลยจ้า
ไม่ใช่โชว์นี้
เอาเหรอ
โชว์จากแขกรับเชิญคนพิเศษของเรา
เอาอยากดูไหมล่ะ
อยากดูมาก
หันไปดูสิ
เฮ้ย
แม่มันจะบ้าหรือไงนี่
ดูโชว์
เอาดูโชว์พร้อมแล้วลุยเลยดีกว่าเอิร์น สุรัตติกา
ก็โพสต์ไปเลยถ้าเธอว่าดี ใส่สีไปเลยเอาให้สะใจ ด่าแรงๆแล้วแชร์กันเข้าไป นี่หรือคน เคยรักกัน เธอโกรธฉันทั้งทั้งที่เธอเป็นคนนอกใจ ยังสร้างเรื่องแล้วโยนความผิดให้ฉัน ตีหน้าเศร้าแล้วเล่าความเท็จทั้งนั้นยังสาดโคลนว่าฉันทิ้งเธอไป จะไม่เหลืออะไรดีๆให้ฉันได้จำบ้างหรอ ภาพดีๆเก่าๆให้ลืมหมดเลยใช่ไหม จบกันดีๆไม่ชอบยืดอกยอมรับไม่ได้เธอยังเป็นลูกผู้ชายหรือเปล่า นี่นะรักผู้ชายมันแมนที่เขาว่าดีนักหนา เรียกคะแนนสงสารดราม่ามันลูกไม้เก่า จะหลอกใครๆก็ได้แต่ฉันขอได้หรือเปล่าเลิกหลอกตัวเองสักที แล้วนี่ถ้าเจอกันวันข้างหน้า ไม่รู้จะมองหน้ากันอย่างไร ถ้าเธอไม่แคร์ก็แขวะกันต่อไปแต่ระวัง จะเข้าตัว เธอโกรธฉันทั้งทั้งที่เธอเป็นคนนอกใจ ยังสร้างเรื่องแล้วโยนความผิดให้ฉัน ตีหน้าเศร้าแล้วเล่าความเท็จทั้งนั้นยังสาดโคลนว่าฉันทิ้งเธอไป จะไม่เหลืออะไรดีๆให้ฉันได้จำบ้างเหรอ ภาพดีๆเก่าๆให้ลืมหมดเลยใช่ไห จบกันดีๆไม่ชอบ ยืดอกยอมรับไม่ได้ เธอยังเป็นลูกผู้ชายหรือเปล่า นี่นะรักผู้ชายมันแมนที่เขาว่าดีนักหนา เรียกคะแนนสงสารรามามันลูกไม้เก่า จะหลอกใครๆก็ได้ แต่ฉันขอได้หรือเปล่า เลิกหลอกตัวเองสักที
ว้า
โอ้สวัสดีคร
วสวัสดีคร
สวัสดีค่ะ สวัสัดีค่
บโอ
ับ
้
ะ
ยสวยจริงๆเลยพี่เอิร์นสุรัตติ
<laughs>
ใช่นะฮะโอ้โหสวยด้วยร้องเพลงเพราะด้วย
การ ครับ
ขอบคุณค่ะ
นะฮะ ซิงเกิลเมื่อสักครู่นี้ซิงเกิลใหม่ล่าสุดชื่อเพลง
ครับ
ล่าสุดเลยค่ะ
ว่า
ไม่เหลือให้จำบ้างหรอค่ะ
บอกใครหรือเปล่าครับพี่เอิร์น
<laughs> บอกเขานั่นแหละค่ะ
เอ้
อื
ย
เออ
ม
ไอ้ความรู้สึกแบบนี้ผมว่าหลายคนเป็นนะคือเลิกกันก็อยากจะให้เลิกกันแล้วจบกันแบบดีๆเก็บ
ใช่ค่ะ
อืม
ความทรงจำดีๆเอาไว้บ้างไม่ใช่เฮ้ยทำไมเลิกไม่เหลืออะไรให้จำเหลือเราอ่ะ
อะไรอะไรคุณอย่ามาชี้หน้าผม
อ๋อ
ผมไม่เคยมีประวัติแบบนั้นต้องถามตัวคุณเองแล้วนี่
เออ เอ
ค่ะ
ผมอยากรู้จริงว่าลูกทุ่งเนี่ยจริงๆเมื่อกี้มันไม่ลูกทุ่งจ๋า
อ
ค่ะ
ครับ
มันเป็นเหมือนลูกทุ่งแบบมีความเป็นป๊อปมีความเป็นอะไรเข้าไป
ใช่ค่ะ
อืม
นะคะ ก็เดี๋ยวนี้เนี่ยความเป็นลูกทุ่งก็อย่างของเอิร์นเนี่ยก็จะเป็นลูกทุ่ง modern ลูกทุ่งสมัยใหม่ ซึ่งเพลงนี้เนี่ยก็จะมีความแบบเป็นร็อกมากขึ้น
ครับ
อืม
ค่ะ มีความหนักแน่นมากขึ้นแล้วก็เนื้อหาก็จะพูดถึงเรื่องแบบโซเชียลมากขึ้น
อืม ครับ อ่านะ
ใกล้เคียงชีวิตจริงไหมพี่เออมีชีวิตจริงอยู่ในเพลงบ้างไหม
ยุคสมัยไง
โอ้โห
อาจจะมีอดีตแล้วเอาออกมาถ่ายทอดเป็นบทเพลงอย่างนี้
<laughs> อ๋อ จริงๆแล้วคือมันก็เป็นเรื่องทั่วไป เราจะเห็นเรื่องแบบความรักในหลาย ๆ แง่มุมในโซเชียลเนี่ยมันเยอะมาก
อืม ฮะ
อืม
แล้วก็ตั้งแต่เพลงนี้ออกไปเนี่ยต้องบอกว่าแฟนเพลงบอกทำไมเหมือนเรื่องราวในชีวิตฉันเลยอะไรอย่างเงี้ยฉันก็ฉันก็เจอแบบเนี้ยคือเดี๋ยวนี้พอแบบเลิกกันปุ๊บแบบ
ใช่
ฉันต้องแบบซัดอีกครั้งหนึ่งให้เละมันต้องเละกันไปมันต้องแบบอะไรอย่างเงี้ยทั้งนั้น
ไม่รู้จักกันเลยอ่ะ อืม
ผมบอกเลยว่าผู้หญิงคนนี้ครับไม่ได้แซบแค่เรื่องของเพลง
เออ
เธอไม่ได้มีแค่อาชีพเดียวนะฮะ
ฮะ
เป็นนักร้องเป็นแม่ค้าออนไลน์
ครับ เฮ้ยพูดเป็นเล่น
เฮ้ยคุณเดี๋ยววันนี้นะฮะใครที่อยากจะมีรายได้เสริมรายได้เพิ่มแล้วอยากจะเป็นแม่ค้าออนไลน์เดี๋ยววันนี้ครับเธอจะมาโชว์เทคนิคการขายของออนไลน์ที่
ฮะ อ่า
เรียกยอดไลค์แล้วก็เรียกยอดเงินจากคนดูได้
ครับ อ้าวไม่ธรรมดานะอยากรู้เทคนิคเดี๋ยวรอติดตามครับตอนนี้เบรกแป๊บเดียวนะเดี๋ยวกลับมาเพลงฮอตเพลงฮิต
เพลงฮิต ลุยกันต่อกับเพลงเขาเพลงนี้คุณผู้ชมครับเบรกที่แล้วผมเกริ่นเอาไว้นะว่าถ้าเกิดคุณอยากมีรายได้
ฮะ เออ
คุณต้องคุยกับนักร้องของผมคนนี้
ไม่ธรรมดาเพราะว่าปัจจุบันเนี่ยเป็นแม่ค้าออนไลน์ด้วย
เออ ใช
นะฮะขายอะไรครับพี่เอิญครับ
่
ก็เป็นเสื้อผ้าแฟชั่นค่ะ แต่ว่าตอนนี้เนี่ยเริ่มแบบมีสินค้าหลาย ๆ อย่างเยอะขึ้นแล้วใช่ค่ะ
โอ้ยจริงว่า เฉพาะผู้หญิงไหมเสื้อผ้าแฟชั่น
ส่วนใหญ่จะผู้หญิงค่ะ
ผู้หญิงอย่างเดียวอ่าผู้ชายก็ไปดูความสวยของพี่เอิญแทน
นี่แต่ผมอยากรู้ไงคือวันนี้เราจะมาโชว์เทคนิคการขายตอนนี้
เออ
แม่ค้าออนไลน์พ่อค้าออนไลน์เนี่ยเกิดขึ้นทุกวินาที
ใช่
แต่การขายของขายยังไงให้คนอยู่กับเราขายยังไงให้มันจบการขายได้พี่
เออ ฮะ
อืมก็จริงๆแล้วนะเอิญ
ต้องเรียกโค้ชเอิญก่อนไหม
ไม่ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
โค้ชเอิญ
ไม่ใช่โค้ชไม่ใช่โค้ช
ไม่ใช่โค้ช
เป็นการ
เออ
นะคะ
แชร์กันเป็นการแชร์กัน
เป็นการแชร์ประสบการณ์การขายออนไลน์
ไม่มีการเก็บตังค์ไม่ได้เป็นการเป็นการ
ค่ะ
ไม่มี
แชร์เทคนิคการขาย
เออเออเออไม่ต้องซี
นะคะ
เอฟ เข้ามาตอนนี้เออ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 
<laughs> นะคะ ก็สำหรับเอิญนะคะโชคดีตรงที่ว่าเอิญแบบว่าใน Facebook ของเอิญเนี่ยแฟนคลับก็จะเยอะเพื่อนๆก็จะเยอะอะไรอย่างเงี้ยค่ะนะคะเอ่อเทคนิคการขายของเอิญส่วนใหญ่แล้วคนที่ซื้อมักจะแบบว่าชอบให้เอิญร้องเพลงก่อน
ครับ เพราะเขารู้ว่าเราเป็นนักร้อง
อ๋อเปิดไลฟ์มานี่ร้องเพลงเรียกแขกก่อนเลย
อ๋อเหรอ
ใช่
ยังไงเผื่อคนดูของรายการของเราเนี่ยเพลงฮอตเพลงฮิตเนี่ยเขาไม่รู้ว่าพี่เอิญขายยังไงเผื่อ
ตัวอย่าง
ค่ะ
ก่อนที่จะเข้าไปดูใน Facebook ของพี่พี่ลองแบบโชว์ตัวอย่างในรายการเราก่อน
เออ สมมติผมเป็นหุ่น
อ่า
แล้วนี่คือเสื้อผ้าผู้หญิง
โอ้ตายแล้ว
อ่า
พี่เอิญขายไงครับ
หุ่นไม่ดีจะขายได้ไหมเนี่ย
โอ้โห
เออเขาบอกต้องหุ่นต้องหุ่นต้องดีนะ
ตายแล้ว
หุ่นดีอ่ะหุ่นดี
ไม้แขวนเสื้อต้องดีนะเสื้อผ้ามันถึงจะสวยนะคะ
เออเออเออ สมมุติเนี่ยครับสมมุติเออสมมุติสมมุติ
เออ
อ่ะเชิญ
นะ
ขายไงครับ
ฮะแม่ค้าครับ
คะ อ่ะสำหรับวันนี้นะคะจะบอกว่าสินค้ามาใหม่ของเราเพียบเลยนะคะโดยเฉพาะเสื้อผ้าของพี่ๆป้าๆนะนะลุงลุงก็มีนะคะ
เอ้า
อ่ะวันนี้ถ้าใครซื้อเหมาเอิญสิบตัวนะคะแถมตัวนี้ให้เลยกันละกัน
เออถ้าเขาขอให้ร้องเพลงพี่เอิญทำไงครับ
ผมผม
เราขอร้องเพลงใช่ไหมคะ
เออขอขอฟังเพลงหน่อยครับพี่เอิญครับ
ขอฟังเพลงหน่อยเพลงเพลงของพี่เอิญก็จะมีแบบคำว่าจบพูดเบาๆก็เจ็บอะไร
อ่า
เออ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 
อย่างงี้
ส่วนใหญ่ก็จะแบบว่า ขอเพลงหน่อยได้ไหมถ้าเกิดว่าร้องเพลงนี้ให้ฟังเนี่ยจะเหมาห้าตัวอะไรอย่างเงี้
ฮะ อ๋อแล้วพี่เอิญมีต่อกลับไหมครับบอกว่าเดี๋ยวร้องให้จนจบท่อนเลยแต่ว่าขอสิบตัว
ย มีค่ะเคยได้มากสุดนะคะเจ็ดสิบตัว
เพลงเดียวนะ
ใช่เหมาเจ็ดสิบตัว
มีอย่างงี้ไหมพี่เอิญแบบว่าเข้ามาปุ๊บเนี่ยบอกเลยว่าเออคุณเอิญร้องเพลงให้ฟังก่อนผมจะซื้อแล้วไม่ซื้อมีไหม
มันก็มีก็มีเหมือนกัน
มีด้วย
เราจัดการยังไงอ่ะ
ก็มีเหมือนกัน เราจัดการด้วยกันแบบว่าจริงๆแล้วคืออ่า
บล็อกเฟซเงี้ยหรอ
ไม่ไม่ค่ะเอิญเป็นแม่ค้าที่ใจดีมากไม่เคยบล็อกเฟซเลย
ได้ดูชื่อไหมว่าชื่อเจมนัทอะไรอะไรเงี้ยมั้ย
จำไว้จำไว้
อ๋อจำจำไว้นะ
จำไว้
ครับผม
ครับ
เออ
อ่าผมเวลา
ผม
Facebook ผมใช้ชื่อเทียมครับผม
เออ
อ๋อทีเดียวทีเดียวเข้าไปหลอก confirm นะ ซี เอฟซี เอฟ แต่ไม่ซื้อ
เออ ไม่ค่ะก็ก็ถือว่าเป็นกำไรให้กับลูกค้าได้ได้ฟังเพลงด้วยไงได้เสื้อสวยๆไปใส่ด้วย
เออไม่มี ฮะ เออ
เพลงที่ถูกขอให้ร้องเยอะที่สุดเลยครับตอนไลฟ์ขายของเนี่ยมัน
เออ ค่ะ
ฮะ
เพลง
โทรหาครั้งสุดท้ายค่ะ
อะไรฮะ อื
ค่ะประมาณนั้น
มขอกันเยอะขอกันเยอะมีไหมขอเสร็จปุ๊บร้องปุ๊บขอขออีกร้องซ้ำเลยอย่างเงี้ย
ใช่ค่ะ <laughs> มีค่ะมีมีตลอดทั้งไลฟ์คือปกติแล้วจะไลฟ์ประมาณหนึ่งชั่วโมงหนึ่งสองชั่วโมงเนี่ยก็จะมีมาตลอดทุกๆแบบสิบห้านาทีขอเพลงเดิมๆ
ขอซ้ำๆกัน
ใช
เนาะแล้วเราเราก็
มา
่
ต้องร้องอย่างนี้
ก็ร้องบ้างร้องแบบสักหนึ่งท่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ฮะ แล้วมีโปรโมชั่นไหมเช่นแบบว่า ซี เอฟ เข้ามาตอนนี้เดี๋ยวแถมเลยนะคะแถมเลยอะไรอย่างนี้มีไหมเทคนิค
มีมีมีทุกครั้งค่ะก็คือทุกๆไลฟ์สดเนี่ยคือเราก็จะนัดกับ ลูกค้าก่อนว่าอ่ะวันนี้เราจะไลฟ์กันกี่โมงแล้วก็วันนี้มีโปรโมชั่นคือจะพยายามจัดโปรโมชั่นให้ลูกค้าทุกๆครั้งที่ไลฟ์สดค่ะ
อ๋อ ครับ บอกไปเลยครับ Facebook ของพี่เอิญคืออะไรครับ คนจะได้เข้าไปอุดหนุนกันเยอะ
เผื่อเขาตาม
Facebook ของเอิญนะคะ เอิญสุรัตติการพักเจริญค่ะ
ๆอ่า
ภาษาไทยภาษาอังกฤษครับพี่
ภาษาไทยค่ะแล้ว
ภาษาไทยเลย
ครับ
ก็เข้าไปตามติดตามทางเพจเอิญก็ได้นะคะเอิญเดอะสตาร์ค่ะ
ครับ อืม
อื มจริงๆเนี่ยเป็นคนที่มีความสามารถเยอะมากนะครับร้องเพลงเขาเป็นนักร้องอยู่แล้วคืออาชีพขายของออนไลน์ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งอาชีพที่เรา
ครับ แน่นอน ครับ
ค่ะ
สามารถทำมาหากินหาเงินได้
ค่ะ
ฮะ
ได้ข่าวว่าเดี๋ยวแฟนๆเนี่ยจะได้เห็นความเซ็กซี่ในปฏิทินของพี่เอิญที่แจกแฟน
อืม
โอ
คลับด้วย
้
ใช่ค่ะก็ทุกๆปีเอิญจะทำปฏิทินแจกแฟนคลับค่ะประมาณช่วงช่วงช่วงเดือนตุลาคม
ครับ ครับ
ซึ่งปีนี้เนี่ยก็ได้ถ่ายกันเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะนะคะก็จะได้ดูกันประมาณเดือนตุลาคมเป็นปฏิทินของปีหน้านะคะปีนี้จะมาในในลุคของแบบสายฝอ
ครับ
ว้า
ดีแล้วครับพี่เอิญครับที่ไม่บอ
ว
ค่ะ
กว่าเป็นปฏิทินของปีนี้เพราะถ้าเกิดพี่ให้ตอนตุลาเนี่ย <laughs> จะดูไม่ได้เลยนะครับ
ค่ะ
เออแล้วดีด้วยที่พี่บอกว่าพี่ให้ทุกปีเพราะผมได้ยินคำว่าปฏิทินทีไรสมองผมคิดไม่ดีตลอดเลยครับ
ค่ะ
ครับไม่แต่ว่าปฏิทินของเขาเนี่ยเขาบอกว่ามีความเซ็กซี่ไหมพี่เอิญ
ครับผม เออ
อ่าแน่นอนค่ะ
สายฝอไงสาย
สายฝออะ
ใช่สายฝอมันต้องเซ็กซี่
ฝอมันต้องเซ็กซี่อยู่แล้ว
แต่เซ็กซี่เบอร์ไหนถ้าเกิดให้หนึ่งถึงร้อยเนี่ยพี่อยู่ประมาณเลเวลไหนพี่
ค่ะ จริงๆแล้วหลายๆคนอย่างแฟนคลับที่ติดตามมันอยู่จะรู้ว่าบุคลิกเอิญจะค่อนข้างเรียบร้อยนะคะแต่ว่าปฏิทินปีนี้มีบิกินี่นะ
เออ เฮ้ย เฮ้ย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 ตุลาเชิญครับพี่เอิญครับ
พี่เอิญพี่เอิญ
ครับผม
อย่าหาว่าละลาบละล้วงกันนะ
เออเออ
ค่ะ
ผมขอดูตอนนี้เลยได้ไหมครับ
ไม่ได้ ผมเดาเลยนะต้องเป็นแบบปลายปลายปีหน่อยเช่นแบบว่าเทศกาลแบบธันวาอย่างเงี้ยคริสต์มาสพี่เอิญใส่สองชิ้นแน่นอน
อ่า เอางี้ ในฐานะเป็นพิธีกรของรายการเพลงฮอตเพลงฮิต
ค่ะ
วันที่ปฏิทินเนี่ยจะมาแจกผมขอมาแจกกับรายการด้วยได้ไหม
ครับ
<laughs> ได้ค่ะยินดีค่ะยินดีค่ะ
ต้องเกินห้าเล่มครับพี่เอิญเพราะว่าพิธีกรเอาไปสองนะครับ
ครับ
แม่เดี๋ยวจะไม่เรียกว่าแจกนะครับเรียกว่าริดเอง
ไม่ได้ไม่ได้เอาไปสองนะเอาไปคนละสอง
ค่ะ
อีบ้าเออเอายังไงก็รอติดตามด้วยแล้วกันสำหรับแฟนคลับนะฮะปฏิทิน
ค่ะ
ครับ
ปีหน้าของพี่เอิญแต่ว่าแจกปีนี้เดือนตุลานะครับ
ปีหน้าค่ะ ค่ะ
อืม
สุดท้ายอยากให้ฝากผลงานเพลงหน่อยเพราะว่าเพลงนี้ผมว่าตอบโจทย์คนยุคปัจจุบันโซเชียลที่แบบ
ค่ะ
มีอะไรแล้วชอบไประบายออกแต่บางครั้งมันอาจจะให้พลังลบกับเพื่อนๆของเรา
ถูก
ครับ
ค่ะก็ ฝากซิงเกิลล่าสุดของเอิญนะคะไม่เหลือให้จำบ้างเหรอไปด้วยกันละกันนะคะคิดว่ามันน่าจะเป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นกับคนในสมัยนี้ค่อนข้างค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะคะยังไงก็ ใครที่กำลังเจอเหตุการณ์อยู่นี้ก็เป็นกำลังใจให้กันละกันนะคะยังไงเข้าไปติดตามเพลงนี้ในช่อง YouTube ของเอิญได้นะคะชื่อช่องว่าเอิร์น สุรัตน์ติกานต์ Official ค่ะหรือว่าทางช่อง YouTube ของ Grammy Gold ค่ะ
คร
ครัับ
บมีไหมไอจงไอจีอะไรมีไหมฮะ
เออ
ไอ จี ก็มีค่ะเอิร์น เดอะสตาร์ ภาษาอังกฤษนะคะแล้วก็ทางแฟนเพจของเอิร์นนะคะเอิร์น เดอะสตาร์ เช่นเดียวกันค่ะ
เนี่ยแหละไปติดตามจะได้ไปซื้อไปอุดหนุนของของพี่เอิญด้วย
อืม ท่านผู้ชมครับเดี๋ยววันนี้นะฮะเรามี short film นะครับของคู่จิ้นนะฮะระหว่างพี่ไผ่พงศธรกับพี่ต่ายอรทัยบอกเลยว่านี่ฮะมาจากลูกทุ่งอีสานครับกับอัลบั้มที่มีชื่อว่าเพื่อนของเต่า
อ้าวมิตรภาพเฮ้ ถูกแล้วแหมเพื่อนของเต่าไอ้นี่ก็เอาด้วยเอาถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราลาไปฮะกับมิตรภาพอัลบั้มนี้นะครับพี่ไผ่แล้วก็พี่ต่ายอรทัยรออยู่แล้วครับสำหรับวันนี้เราสามคนหมดเวลาแล้วเจอใหม่โอกาสหน้าสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
บ้านแม่เสียพรเด้อ ไปหาเงินหาทองก็ให้โชคให้หมานให้ร่ำให้รวยให้สุขภาพแข็งแรงอยู่ดีมีแฮง
ให้ดูแลสุขภาพเด้อ
จ้าแม่ขึ้นน้ำเด้อลูกเด้อโอ้ยพ่อเอ้ย
โชคดีเด้อลูกเด้อ
จ้า
เดินทางปลอดภัย
จ้า
อย่าเจ็บอย่าไข้ มันหมานเด้อลูก
จ้าแม่
ผู้อยู่ก็ให้มีชัยผู้ไปก็ให้มีโชคเด้อ
จ้าอีพ่อ อยู่ทางนี้ก็ ดูแลเจ้าของดีๆนะล่ะ
จ้าบ่ต้องห่วงลูก
เดี๋ยวลูกจะโทรกลับมาเยี่ยมดูๆเด้อ
จ้าลูก
โอ้ โอ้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  โอ้ละน้องโอ้ โอ้ โอ้โอ้ โอ้
ตกมาหอดมือนี้สิลาแม่ลาพ่อ ลาญาติพี่น้องบ้านซองลงไปไทย
ไปรับจ้างรับใบ ไปขายแห้งเมื่อสากล ปีใหม่สงกรานต์สิคืนอยู่
คืนมา นอบา
สาธุเด้อแม่เจ้าธรณี ช่วยปกปักรักษาแม่ผู้ขา ให้เพิ่นอยู่ดีมีแห้งให้สุขภาพแข็งแรง อย่าให้เพิ่นมีทุกข์มีโรคมีภัย มีหยังเข้ามาเลยเด้อ ขอแม่เจ้าธรณีรักสมรักษาเพิ่นแน่เด้อสาธุ
กระเป๋าเดินทางฝ้ายผูกแขน พาจากดินแดนอีสานบ้านเฮา มากันเป็นฝูงเฮาซุมผู้บ่าวเมิดยามนากออกหาทำงานขึ้นรถทัวร์เที่ยวหัวค่ำฮอดรังสิตก็คงเป็นเช้าอีกวัน หลับตาลง
ไอ้โชคแค่อ้ายขึ้นฮอดพลอยก็ขึ้นมาหาพลอยได้เด้อ
เสียงรถแล่นดังบืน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 บอกให้บืนไปตามความฝัน อยู่บนถนนมิตรภาพสายแห่งงานนั้นสุดทางฝันคือเมืองแห่งหวังแสงไกล
เสียงหัวใจ บอกให้สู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 ้จากวันนี้ให้มันรู้ไป เป็น status แห่งงานลูกอีสานมาแล้วใดเฝ้าจับจองเด้อเจ้านายเท่าแก่ น้องคายอุดรขอนแก่นเมืองเลยโคราชน้องบัวอุบลอำนาจศรีสะเกษสุรินทร์
สกลนครนครพนมบุรีรัมย์ร้อยเอ็ดยโสสารคามชัยภูมิกาฬสินธุ์
มุกดาหารบึงกาฬ
คือมากองกัน
คือมาของกัน
อยู่พี่
อยู่พี่พี่น้องปองไปบ้านเฮาคือหลายกระดอกคอยละงึดเด้เนาะแม่นกทมบ่นี
มาตุ่มโฮมกันแซวสาวอยู่ใสก็พอคอยละเงิดเด้นอ
่
แม่นกทมบ่นี่ ก็สู้ไปนำกันละเด้อน้องพี่ขอให้อยู่ดีมีแฮง มาขับแท็กซี่ขับรถบรรทุกตุกตุกมอไซค์เป็นกรรมกรเป็นรปภอยู่ตามตึกใหญ่
มาเปิดร้านลาบส้มตำจิ้มจุ่มกันหลายเกินครึ่งหนึ่งละไป
มีแต่อีสานอ้อยต้อย
พี่น้องฟังไปบ้านเฮาคือหลายกระดอกไข่ละเด้เนาะแม่นกทมบ่นี่
มาตุ่มโฮมกันแซวสาวอยู่ใสกับพ่อคอยละเงิดเด้นอ แม่นกทมบ่นี่ ก็สู้ไปนำกันละเด้อน้องพี่ขอให้อยู่ดีมีแฮงเด้อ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 
สวัสดีครับ ผมบี้สุกฤษฎิ์เองนะครับ แนะนิดหนึ่งเผื่อใครจะจำไม่ได้ <laughs> อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ช่องวัน สามสิบเอ็ด นะครับ จะได้ไม่พลาดละครดี ซิทคอมสนุก รายการโดนใจครับ